ซับ
เข้าอย่างวันนี้
ไปเข้าแล้วไอ้เฮียมาสิ
เอาเดี๋ยวผมมีเพลงมีอะไร
อ๋อไม่ใช่แกจับมาแท้แท้แท้แพ้แท้แพ้แพ้แพ้ได้ยินยังได้ยินเพลงยัง
กูไม่ได้ยิน
เอาเหรอไม่ได้ยินเหรอเอาเหรอ
กูได้ยินจากมึงเนี่ยแหละได้ยินจากมึง
เฮียงั้นก็ถือว่ากูร้องเพลงกันแล้ว
เรียบร้อยโอบีนั่งซึมเฮ้ยไงวันนี้พี่โอ๊ตด่ากูอีกแน่เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยซวยแล้วเฮ้ยโดน
พอละกูไม่ด่าใครละเพราะกูโดนด่ามาเยอะแล้วไอสัตว์
อืม
ผมได้ยินข่าวว่าแก๊งคุณแตกแล้วตอนนี้โลของคุณเป็นพระเอกเกาหลีแล้วก็ไล่จีบคนไปทั่วโลก
เปลี่ยนจากโลแก๊งเป็นโลกงยูอ่ะ
กงคิว
กงยู
วันนี้ธีมของเราอะไรครับทอย
ถ้าคุณเซียนก็ทำให้มันเนียนๆหน่อยใช่ใช่ใช่
เกลียดเสียงบิวอ่ะถ้าคุณเสียงเพื่อนบินเนียนๆหน่อย
เกมโชว์เฮีย
มันไม่มี sound effect อ่ะ
เอาเรื่องไม้กอล์ฟเอาเรื่องไม้กอล์ฟเอาเรื่องไม้กอล์ฟมาตลกดีกูชอบ
ไมค์กอล์ฟก็เคยนั่นแหละเคยเล่าให้ฟังอ่ะสั่งพวกของมือสองอะไรเงี้ยในเว็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็แบบเอ๊ะแม่งส่งมาที่บ้านแล้วคือแบบอ๋อเอาช่วงนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเมียจะพาลูกไปอยู่บ้านแม่เขาอะไรเงี้ย
คือเลิกวันแล้วคือเลิกวันแล้ว
เลือกวันแล้วมาลงนี่คือก้านไม้กอล์ฟ3 อันนี่สบายๆเลยเอาไว้เปลี่ยนเล่นได้เลยท่าไหนไม่รู้กูจำไม่ได้เมียไม่ไปแล้วแล้วมึงเข้าใจ feel ว่าแบบเฮียแม่งโลกอ่ะแม่งแบบยังไงวะเนี่ยยังไงวะเนี่ยกูก็เลยรีบเดินไปเลยใครสั่งอะไรมาแล้วเนี่ยเดินเข้ามาถึงปุ๊บเปิดประตูหน้าบ้านเมียถามของใครอ่ะเนี่ยหอยโอ๊ตเนี่ยชอบสั่งแล้วก็มาลงไว้บ้านเราเนี่ย แม่งก็กลัวเมียมันด่าไงก็เลยมาสั่งลงบ้านเรา
พอดีอ่ะไอ้ใจเรื่องนี้กูเล่าบ่อยกูชอบมากเลยเพื่อนกูอ่ะมันมีโทรศัพท์2เครื่องใช่ไหมเครื่องนึงเนี่ยเป็นเบอร์หลักอีกเครื่องนึงอ่ะเบอร์โจรคือเบอร์โจรเนี่ยเอาไว้คุยกับหญิงก็เอาเครื่องนึงอ่ะถือไว้แต่เครื่องนึงอ่ะเอาแอบไว้ใต้เบาะรถแล้วเสร็จปุ๊บลืมคือปิดเสียงแล้วแต่ลืมปิดสั่นก็ขับรถไปปุ๊บติดไฟแดงงืด
งืดอ่ะงืดอ่ะงืด
งืดเพื่อนกูแบบไอ้เชี่ยเอาไรสัตว์เหี้ยใครโทรมาวะเปิดเพลงดังเลย ตึ้งไปไฟเขียวครับ สักพักจอดติดไฟแดงเพลงดังอึ้งอึ้งสักพักเพลงเฟดเริ่มจบงืด งืด เมียเธอได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยไม่มีเธอหูแว่วหรือเปล่าเนี่ยได้ยินไม่มีมันก็ ขับออกไฟแดงมาเพลงก็ดังแม่งไม่เลิกโทรงืดงืดแม่งหันไปถามเมียเธอเหม็นอะไรปะบอกไม่เหม็นนะหรอนี่ฉันเหม็นมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบกลิ่นแบบไปเตะบอลมาแล้วถุงเท้าไม่ได้ทิ้งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะเอามือล้วงไปใต้เบาะโชคดีมีถุงเท้าอยู่แล้วก็หยิบโทรศัพท์กับ้ถุงเท้าคู่กันแล้วเปิดกระจกโยน
โอ
<laughs>
เมาแล้วเนียนไปจับหำโต๊ะข้างๆอันนี้น่าจะเป็นอินี้ เคยไปธารบดีครับเจอพี่โอ๊ตพี่อาร์ตพี่อูดเลยเดินตามหลังไปแบบเนียนๆเอาดีๆ
อืม
พี่ไม่เคยไปพี่อาร์ตไม่เคยไป
เท่าที่จำได้ไม่เคยมีใครตามนะครับ
<laughs> พี่โอ๊ตฝากอวยพรให้น้องฮาเดสนะครับน้องไม่สบายอ๋อหายไวๆนะครับน้องฮาเดสเป็นไรอ่ะน้องเป็นไรอ่ะ
ป่วยน่าจะเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะนิดหน่อย
โอเค
ฉีดยาเข็มสองเข็มนึงก็หาย
อื
ไม่ถามต่อดีกว่า
ม อืม
ไม่ถามต่อดีกว่ารู้นะว่าสนุกแต่ว่า โซเชียลช่วงนี้มันถาโถม
<laughs> ทำไมมาไวครับมันมีนี่นะเขาดาวไม่ใช่เขาดาวสิ
เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิว
มีอะไรนะ
มีเขาดาว
เขาดาว ไอสัตว์
<laughs>
3 ทุ่มจุดพลุเหรอ <laughs> มางั้นมาช่วงแรกของเราเลยไหมหมีเมาส์มอยครับไปตานี่นะนี่นะนี่นะตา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 
อัปเดตข่าวไหมมีมะมอย
เป็นไง แฟนซองเป็นแฟนซอง
<laughs> วันนี้กูตามวัคซีนไอ้เรื่องวัคซีนที่เขาผสมกันอยู่ใช่ไหมกูดูข่าวบอกว่าหมอยงเขาบอกว่าถ้าเกิดซีโนแวคเข็มแรกซีโนแวคเข็ม2แล้วก็เป็นยี่ห้ออื่นแอสตราเข็ม3จะทำให้ได้ภูมิดีแต่ก็พอสักพักหนึ่ง
นะ
WHO บอกว่ามีความเสี่ยงนะถ้าทำอะไรแบบนี้เพราะยังไม่เคยมีการรับรองหรือว่าเคยทำมาก่อน
เขาบอกว่าเนี่ยนึกไม่ออกว่าการผสม boost วัคซีนเป็นยังไงมีตัวอย่างให้ดูพี่อาร์ตซีโนแวคบวกซีโนแวคบวก boost ครับ500นะครับผมชื่อร้านหมอยำนะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับครับผมแอสตรา1ซีโนแวค1บวก boost 1 400ครับนะครับ
ไฟเซอร์บวกไฟเซอร์หมดครับผม
หมดไม่ใช่หมดยังไม่มานะครับแต่นี้ดีมากผมเพิ่งไปเจอใน
ครับผม
Facebook มาเมื่อกี้สูตรผสมครับซีโนแวคบวกแอสตราถ้าเป็นภาษาชาวบ้านจะเรียกว่าเคลียร์สต็อกครับ แล้วพี่โอ๊ตพาบริษัท Khotkool ไปฉีดยี่ห้ออะไรครับฉีดซีโนฟาร์มครับและความเหี้ยคืออะไรรู้ป่ะลงไป 35 คนใช่ป่ะไปถึงโรงพยาบาลแล้ว35
คือ
คนทุกคนมีรายชื่อหมดยกเว้นชื่อกู
ไอ้เหี้ยคนจ่ายตังค์ไม่มีเหรอ อะไรวะ
กูไปยืนไหว้พยาบาลเงี้ยพี่ครับ ผมอะเป็นคนจ่ายตังค์เลยนะพี่ ขอผมฉีดนะครับตังค์ผมนะพี่ เหี้ยหรือเราสองคนต้องเข้าวงการ
เขาเป็นยังไงกัน
TikTok ว่ะ
กูพยายามอยู่แต่กูเต้นใส่โทรศัพท์ไม่ได้จริงๆกูลองละ
เอ้ยอย่าไปเต้นสิ
กูกับมึงอะ
มึงเต้นแบบนี้ได้ไหม
ตึ๊ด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 
คือเล่าให้ฟังมีอยู่วันหนึ่งไม่ถอยคือพี่โอ๊ตนั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็เปิด
ค่ะ
TikTok ดูอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นคนหนึ่งเขาเต้น TikTok แล้วก็แบบ เฮ้ยโอ๊ตวันหนึ่งถ้าไม่มีงานแล้วเนี่ยแล้วถ้ากูเป็นอย่างเงี้ยเตือนกูด้วยนะ ไอโอ๊ตหันมาแล้วถ้ากูเตือนอ่ะมึงฟังด้วยนะ
มาเลยค่ะสายแรกคุณที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับที
มีเรื่องอยากปรึกษาพี่อาร์ตโดยตรงเลยครับ
ชิบหายว่ายังไงว่ายังไง
ไอ้เชี่ยเอาแล้ว
<laughs> ผมตีกอล์ฟใช่ไหมแล้วเมียบ่นตลอด
ครับ เรื่องปกติครับ
ต้องทำยังไงเมียถึงไม่บ่น ปกติผมตีแล้วไปตีในกอล์ฟอย่างเงี้ยครับพี่เวลา
โอ้ โหไหนกอล์ฟด้วยคน
ถ้าเกิดสมมติว่า
มึงเป็นคนชั่ว
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์ตกูอยากเข้าวงการกอล์ฟอ่ะเพื่อน เขาบอกว่าแนะนำให้พาแฟนไปตีกอล์ฟด้วย
ไม่หนุก
อ๋อผมพาไปผมพาไปผมพาไป
อย่าพาไปอย่าพาไป
โอ้ย
อย่าพาไปเฮียไม่มันเชื่อกูให้เขาอยู่บ้านตีกลางคืนตีที่ไหนสนามอะไร
วินมิลครับผม
โอ้โหชัดเจน
ไอ้อาร์ตแล้วเมียนั่งดูอยู่ข้างหลังไอ้ห่า
เดี๋ยวตีให้ตายเลย ก๊อฟมันแค่ใช้เวลานานครับคุณแฟนครับแต่เขาไม่ได้ไปสำเร็จเทเมาที่ไหนเชื่อผมได้ฮะมันมีความสุขแค่ในนั้นแหละครับ
อันนี้พูดให้ใครฟัง
พูดให้เมียกูฟังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตะนอยครับผมมีได้บอกพี่โอ๊ตอยู่อย่างหนึ่ง
มาเลยครับ
เชิญ
คือผมจะบวชแล้วผมอ่ะจะจ้างพี่โอ๊ตไปร้องเพลงที่งานบวชผมจะติดอยู่
อ่า
ติดเนี่ยโควิดมาแล้วมันติดเลยพี่
อ่า
ติดผมไม่มีตังค์จ้างพี่ครับ
โอ้ว้าวสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ครับ
ชื่อปายค่ะ
โอ้โห
เขาชื่อโคนนะครับเขาชื่อโคน อยากอยู่ใกล้ๆกันครับ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนธรรมดาครับโคนเฮียด้วยครับ
<laughs>
ก่อน
คุย
ครับ
จะไป
อะไรกัน
ผม
ถึงนู่นนี้เลยนะคนในชาวเน็ตคือขอวาร์ปเยอะมากพี่ขออนุญาตไปตรงนู้นก่อนเลยโอ้ไอสัตว์ชาวเน็ตบอกว่าชื่อปายกระจี้หรือเปล่าครับตอน
โอ้ยเฮียรูปเดือด
อุ้ยคุณปายน้องปายน้องเป็นคนมีชื่อเสียงนี่น้องคนฟลอโอ้
รูปเดือดมาก นี่คือหนูถ่ายแบบเหรอะคะหรือว่าอะไรอ่ะ
หนูเป็น
ใช่ค่ะ
อาชีพหนูเป็นนางแบบเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
โอ้
ว้าว
ว้าว
ใครถ่ายรูปให้อ่ะคะก็หรือว่าทั่วๆไปตากล้องทั่วไป
ก็ช่างภาพอะค่ะเขามาจ้างก็ไป
มีแฟนหรือยังครับคำถามนี้ชาวเน็ตรอตอบอยู่ครับ
มีแล้วค่ะ
อ่า
ยอดเยี่ยมครับปิดวาร์ปเลยครับปิดวาร์ปเลยเราปิดวาร์ปเลย
ปิดเลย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 เฮ้ยปายโทรมาอย่าคุยกับพวกกูวะเชิญเลย
อันนี้เราต้องให้พื้น เห็นป่ะบอกแล้วปลายเพื่อนพี่ชื่อโคนเฮีย
หนูเชื่อแล้วหนูเชื่อแล้ว